สวัสดีครับ วันนี้มานอกสถานที่กันหน่อยนะครับ พาทุกคนมาซ่อมปั๊มน้ำมิตซูบิชินะครับ ซึ่งผมมาดูรอบแรกแล้วนะครับ ก็ได้ข้อสรุปไปแล้วว่ามีตัวเสียนะครับ อาการก็คือเปิดแล้วทำงานไม่ทำงานนะครับ บางทีก็ทำงานบางทีก็ไม่ทำงาน ก็คราวนี้ก็จะมีหลายส่วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถังลมนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ส่วนที่เป็นส่วน control นะครับ ตัวนี้นะ ก็ส่วนนี้ตัวนี้เสียนะครับ ตัวนี้เสียนะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันในรายละเอียดในระบบว่าเขาทำงานยังไงนะครับ ผมซื้อมาเปลี่ยนแล้วนะครับ ราคาก็แรงอยู่ประมาณนี้นะ ตัวนี้ตามร้านเขาบอกว่าจะทำหน้าที่เป็น flow switch นะครับ แล้วก็จะมีไอตัวนี้ด้วยนะครับ ที่ต่อมาจากแรงดันตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะทำงานยังไงนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็เปลี่ยนตัวนี้ไปนะ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็น flow switch นะครับ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ flow switch เนี่ยก็จะทำการตรวจสอบว่ามีน้ำมาไหม ถ้ามีน้ำเสร็จก็จะปล่อยแรงดันไฟมาก่อนนะครับ แล้วก็ตัวpressure ตรงนี้นะครับ ก็จะมา control ตัวสวิตช์ flow switch นี้อีกรอบหนึ่ง ผมก็จะอย่างนี้นะ โดยประมาณนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้ลองตรวจสอบดูครับ ตอนนี้ทำแล้วทำเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่มีใครเปิดใช้น้ำนะครับ ผมไปกดน้ำมาแล้วนะครับ เมื่อกี้วิ่งไปกดน้ำมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานเรียบร้อยนะครับทำงานเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องรอครับหยุดแล้ว หยุดเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ตามปกตินะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย ผมก็พยายามแล้วนะครับ ว่าจะแกะออกมาเล่นดู ไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องทดลองแกะดูครับว่าข้างในเขาประกอบไปด้วยอะไร แต่ตัวนี้ก็จะมีรีเลย์สวิตช์ครับ เป็นรีเลย์นะ เป็นรีเลย์ แล้วก็คิดว่าตัวนี้จะเป็นตัวสั่งงานนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะครับ ถ้าเราดึงออกนะ ดึงออกเสร็จเรียบร้อย จากนั้นเนี่ย ผมก็จะใช้ตัวไขควงจิ้มเข้าไปช็อตช็อตนะครับ ถ้าช็อตน่าจะทำงานนะ เนี่ยช็อตเสร็จแล้วทำงานนะครับทำสักพักหนึ่งเขาตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยว่าแรงดันน้ำที่อยู่ในท่อเนี่ยปกติทุกอย่างเขาก็จะหยุดการทำงานนะครับลองดูนะปึ๊บเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองปิดวาล์วนะครับ เราเช็คด้วยการปิดวาล์วนะ เนี่ยผมปิดวาล์วไม่ให้น้ำไหลละ ปิดวาล์วทุกอย่างนะครับ จะหยุดไหมหยุดแล้วนะ เนี่ยเราต้องตรวจสอบนะครับ ก็อันนี้เราจำลองลักษณะก็คือ ตรงนี้น้ำเข้ามานะครับ ผ่านระบบนะ ผ่านระบบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะวิ่งไหลไปตามท่อนี้ แล้วก็จะแยกลงไปห้องที่1นะครับ แล้วก็แยกลงไปห้องที่2เราก็ปิดให้หมดนะครับ ปิดให้หมดเสร็จแล้วเราก็ทดสอบดูครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว เช็คแรงดันเช็คแรงดันน้ำถ้าน้ำในท่อเต็มทุกอย่างแรงดันเต็มเนี่ยเขาก็จะหยุดสั่งให้หยุดการทำงานของตรงนี้นะครับ อันนี้ผม เปิดนะสั่งเปิดนะครับ3 2 1ปึ๊บเข้าไปทำงานแล้วนะ ทำงานแล้ว ตอนนี้น้ำไม่ได้ต่อไปไหนนะครับ น้ำไม่ได้ต่อไปไหนแล้วนะครับก็หยุดในทันทีแล้วเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วทำงานแล้วครับ เราก็เสียบสายเข้าไปครับ คราวนี้เปิดครับ เปิดน้ำนะ เปิดน้ำให้ทำงานปั๊บเปิดปั๊บก็ทำเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะมีคนใช้น้ำอยู่นะครับ ใช้มากน้อยนี่เราไม่รู้นะตอนนี้ ก็สักพักหนึ่งเขาก็จะหยุดการทำงานของเขาเองนะครับ แต่เมื่อกี้ประกอบเสร็จแล้วไม่หยุด เพราะว่า เจ้าตัว วาล์วกันกลับตรงนี้ไม่มีนะครับ มีคนมาถอดก่อนหน้าผมแล้วก็เอาวางไว้แถวนี้ผมไม่เห็น ต้องอยู่ในตัวนี้ด้วยนะครับ อ่ะเรียบร้อยตอนนี้ ต้องรออีกสักพักใหญ่ๆครับ ว่ามีใครใช้ห้องน้ำอยู่ผมก็ไม่แน่ใจนะ มีคนใช้ห้องน้ำอยู่นะครับ อันนี้เป็นของที่ทำงานของออฟฟิศนะครับ เมื่อเช้ามาเช็คนะครับ มาเช็คเสร็จแล้วนี่ก็เจ้าตัวนี้ไม่จ่ายไฟนะครับ ก็จะเป็นไฟเข้าสายสีแดง นะครับ หรือสายสีเทานี่แหละไฟเข้าสายสีเทานะครับ แล้วก็อาจจะออกสีแดงนะ เราก็ใช้2ตัวนี้ช็อตกันหากันเลยนะครับ ก็อันนี้เก็บ เล็กๆน้อยๆเก็บมาฝากกันนะครับเพราะเผื่อใครได้เกิดได้ซ่อมปั๊มน้ำรุ่นนี้นะครับ ผมเปิดมาครั้งแรกผมก็งงเหมือนกันปกติผมก็จะเจอแต่เจ้าตัว นี้ pressure switch ลักษณะนี้ก็จะมีตัวนี้อีก ตัวนี้น่าจะป้องกันมอเตอร์ไหม้ด้วยนะครับ เวลาถ้าไม่มีน้ำไม่มีอะไรก็จะหยุดการทำงานด้วย ไม่ให้ run มอเตอร์เปล่าๆนะครับ ก็ Mitsubishi แบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะ ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนนะครับ ก็โอเคครับ เก็บมาฝากกันนะ ถ้าเกิดใครได้ซ่อมนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ